สวัสดีครับแฟนผีแดงทุกท่าน วันนี้เรามีนัดกันตอน หกโมงครึ่ง ไปเยือนเบรนฟอร์ดนะครับ มาเริ่มกันที่อามัด วันนี้ไม่มีชื่อในทีมนะครับ เนื่องจากว่ามีปัญหาส่วนตัว เป็นการดีเหมือนกันครับที่ได้พัก เนื่องจากว่าฟอร์มช่วงหลังๆของอามัดไม่ค่อยดีนัก ดังนั้นตำแหน่งวิงแบ็กขวาก็คงจะเป็นของดาโลค่อนข้างแน่ดีที่เจ้าตัวหายกลับมาทันช่วยทีมพอดี คาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่ากฎการยิงประตูทีมเก่าของเอ็มโบโมจะยังมีผลในนัดนี้ครับ ขณะนี้ สิบเอ็ด ตัวจริงยังไม่ประกาศออกมา เรามาเดาอโมรินกันครับ ว่าจะให้ลาเมนได้สตาร์ทออกเป็นตัวจริงบ้างหรือยัง มาร่วมกันเชียร์ทีมกันนะครับ